สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Going Set นะครับแล้ว วันนี้ก็ตามที่ ตามที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานนะครับก็ จะมาสุ่ม สุ่มตระกูลแจกนะครับคลิปคลิปหน้าผมก็จะเอาเป็นแบบขอแบบพิเศษนะ จะเป็นสุ่ม Element นะครับสุ่ม Element แจกรหัส ถึงผมจะรู้ว่าอาจจะตอบรับไม่ดียังไง คือผมเอาแค่คลิปเดียวพอแต่ถ้าตอบรับดีจริงๆนะครับผมก็จะเอาหลายๆคลิปเลยคลิปสุ่ม Element แต่อาจจะไม่เยอะแต่ยังไม่เยอะเท่าบัตรลายนะสุ่มบัตรลายดีกว่านะครับมา ไม่พูดอะไรเยอะแล้วสุ่มเลย โอ้ย โอเค คือช่วงนี้จะมีการสุ่มจะมีคลิปสุ่มแบบนี้มาเยอะนะครับ โอ้รอบแรกได้ลาวาเลยเหรอ ดวงมาดวงมาแล้วนะครับ จะได้อะไร เรียบร้อย หืมเรียบร้อย เอาอีกเอาอีกไป เอา เอาเล่น limited สิ เอา limited โอ้ย ไอพวกนี้มันไม่ใช่ limited นะครับ ตัวสั่นใช่ไหม ตัวสั่นก็ไม่ใช่ว่าจะโชคดี อะตัวสั่นไป ตัวสั่น โอเคพอ ไม่เล่นตัวสั่นแล้ว ไม่อยากอัดคลิปแบบนี้เยอะมากนะครับเพราะเครื่องมันจะร้อนไง ตอนนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับ เออเครื่องมันร้อน จริงๆนะครับ เลยไม่ค่อยอยากอัดชินโดไลท์เยอะ แต่ก็ต้องยอมๆอัดไปนะครับ คือ ต้องพึ่งดวงถ้าดวงดีเครื่องก็จะไม่เครื่องก็จะร้อนนานหน่อยเอ้ยไม่ใช่สิเครื่องก็จะไม่ค่อยร้อนถ้าดวงดี คือไม่ค่อยร้อนก็คือโอ้ยผมผมพูดอะไรงงหมดแล้วมันร้อนจนทำอะไรไม่ถูกแล้ว โอ้ อะทางซ้ายเก็บไว้ก่อน ไหนๆเครื่องก็ร้อนแล้วให้มันร้อนไม่ถึงที่สุด เหลือสปินอีกตั้งเยอะ ผมจะมาสุ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ให้มันไม่ได้หนึ่งในอันเกลือ ทรายก็ได้ เพราะทรายมันอยู่ฟอร์มแซดนี่ ก็ดีอยู่นะครับทรายอยู่ฟอร์มแซด แต่เสียดายนะไม่ได้เล่นไม่ได้เน้น limited ลาวาก็ได้ เฮ้ยลาวาก็ได้ แต่ทางที่ดีเอาเป็นพวก เนต limited โบรุมากินารุมากิอะไรแบบนี้เอามา เออโอเค ได้ ได้ระเบิดอันนี้ก็ดีอยู่นะครับงั้นก็ตามตามสไตล์ก็จะสุ่มฝั่งนี้หนึ่งครั้งมาดูกันจะได้อะไร แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะสุ่ม element แบบจริงจังเลยนะครับแล้วก็สุ่มบัตรไลน์หนึ่งสองครั้ง สองครั้งที่ผมหมายถึงคือสองฝั่งนะผมพูดงง ไม่ต้องเน้นดูคลิปนะครับเน้นเอารหัสมากกว่า ไป จบคลิป